ในโลกที่มีคมนาคมขนส่งมากมายนั้น อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ การเคารพกฎจราจร สวัสดีครับ ผมจ่าต้น จะมาให้คำแนะนำที่น่าสนใจ เกี่ยวกับการปฏิบัติกฎจราจรกันนะครับ การปฏิบัติกฎจราจร โดยหลักๆแล้วจะเน้นไปด้านความปลอดภัยของผู้ขับขี่ และด้านการมีวินัยในการขับขี่บนท้องถนน ผู้ขับขี่รถควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ การขับขี่บนทางด่วนนั้น หากผู้ขับขี่ขับความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเป็นรถทั่วไป เช่น รถขนาดใหญ่ หรือยานพาหนะที่มีเครื่องยนต์ขนาดไม่เกิน หกร้อย ซีซี หากไม่ใช่รถที่กล่าวมาข้างต้น ต้องขับไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การเว้นระยะห่างระหว่างรถ หากเป็นผู้ขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนนที่แห้ง ท่านจำเป็นต้องเว้นระยะห่างระหว่างรถประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ที่มีความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในกรณีที่ขับขี่ยานพาหนะบนถนนที่เปียก ท่านจะต้องเว้นระยะห่างเป็นสองเท่า การขับตัดหน้ารถคันอื่น การขับตัดหน้ารถคันอื่น เราไม่ควรทำอย่างยิ่ง เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ การเปลี่ยนเลนโดยไม่จำเป็น ทำให้รถที่ตามมาข้างหลังต้องเบรกกระทันหัน หรือต้องหักหลบเพื่อไม่ให้ชนท่านระหว่างเปลี่ยนเลน ท่านต้องมองกระจกข้างหลังอยู่เสมอ และมองข้ามไหล่เพื่อดูรถที่ขับตามมา ขับขี่ไม่ประมาท ผู้ขับขี่รถควรโฟกัสกับการมองด้านหน้า ระหว่างขับขี่ พยายามอย่าเหม่อลอย หรือมัวแต่มองทิวทัศน์ข้างทาง หรือสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจอื่นๆ ที่ไม่จำเป็นต่อการขับขี่ ขับขี่ในความเร็วที่ปลอดภัยและเหมาะสม ความเร็วสูงสุดของการขับขี่บนท้องถนนนั้น เป็นความเร็วที่จำกัดไว้เฉพาะถนนทั่วไป ผู้ขับขี่ต้องใช้อัตราความเร็วที่จำกัด ที่สอดคล้องกับสภาพถนนและสภาพจราจร ตามป้ายสัญลักษณ์ควบคุมความเร็วนั้นๆ เมื่ออยู่ห่างแถวของรถ ควรเปิดไฟฉุกเฉินอยู่เสมอ อุบัติเหตุส่วนใหญ่ มักเสียหายจากการถูกชนท้าย ดังนั้นหากเห็นแถวรถติดตรงหน้า ให้ค่อยๆลดความเร็วรถลง และเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อเตือนรถที่ตามมาข้างหลัง เป็นไงกันบ้างครับ กับวิธีการปฏิบัติกฎจราจรที่ผมแนะนำในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหม ทุกท่านคงจะได้รับความรู้และประโยชน์ไปเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ ผมจ่าต้นขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ